ดูช่องพี่สมบอยทีไรพี่สมบอยชอบ ขายของ
โอเคครับวันนี้กับช่องนกเขาไฟ
ขายของ
ช่องนกเขาไฟสายแก้วอีกเช่นเคยเดี๋ยวไปดูลูกนกอีกตัวหนึ่งดิแต่ก่อนไม่เชื่องอ่ะ สมบูรณ์ ไปดูลูกนกอีกตัวหนึ่งก่อน ตัดไปนู่นเลย ของ FC ประจำ ไอเดินเลยเดินเนี่ยเชื่องแล้วแหละลูกนกตัวเนี่ยไม่เจอกันนานเหมือนกันเนี่ย เชื่องแล้วแต่ก่อนมันตีเก่ง แต่ก่อนตัวน้อยกว่านี้ อันนี้ไม่ถอนขนปีกอันนี้ปล่อยมันตามธรรมชาติเลย คว่ำเลยนะ ปีปี
เออ
นกเชื่องแล้วว่าโอ้ เฮ้ยไปตามไอเบลมาเล่นนี่ไหม เผื่อมันเล่นกับพวกเราก็ได้
ไอ้ฟ้ามันไม่ได้กับพี่หรอก
ไม่เล่นก็ให้เบลมันมานี่ให้ไป
เอา ไอ้ฟ้าพี่กินปลาใส่พี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันมาด้วย
แม็กแม็กแม็ก ตอนนี้นกมันเชื่อง
เมฆ
ตอนนี้ไอ้ฟ้ามันไปบ้านยังโอ้
เมฆ
แต่มันล้มอ่ะ ทำแม็กอะแล้วก็ปลูก
น้องก็ปวด
แต่ก่อนจับเหยี่ยวได้
ร้องเพลงเฉยโออ่ะ เสร็จเกี่ยว
จับ เหยี่ยว
ใช่
เหยี่ยวตายไปแล้ว
ใช่
มันสงสัยมันเจ็บเล็บมั้งอะมันไม่มีแรงแล้วก็เหนื่อยล้าแล้วก็ค่อยๆตายไป
ตอนที่ยังไม่ตายคือยังโคตรโง่เลยครับ
บินไม่ขึ้น <laughs> เวลาเล็บมีบินขึ้น
ตอนแรกหนูมันบินได้แล้วไปมาตกคลองยากตรงนั้นเลย
นกตื่นน่ะบินอ้อมกรงขนปีกหักหมดแหละบอกไว้ให้ ตอนเหยี่ยวบินมานก บินเต็มกรงอ่ะขนปีกร่วงหายหมด เหยี่ยวแดงไอ้เหยี่ยวเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูเหยี่ยวอ่ะมันเดี๋ยว
เดี๋ยวตาสีส้มอมแอม
เหยี่ยวตาเหมือนนกเขาเหมือนนกเขาแมวเลย เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูตรงเนี้ย เหยี่ยวใช่ไหมแม็กแก้ว คลิปนี้จะไปยังโอ อายท่าผู้นำ แล้วจะวันเสาร์อาทิตย์เจอกัน ไลฟ์สดนะแม็กนะ
ไม่จบจริง ออก
ของจริงทางเฟซไงไลฟ์สดทางเฟซ
จริง
แล้วก็บันทึกมาลง YouTube
เว้ย
ไม่มีการตัดต่อ
เว้ยจดปลอมจดปลอมิ
ไลฟ์สดจร ง
เว้ย ให้จริง
เมื่อวานนั้นคนดู 2,500 นู่นนะ ฮะ
อย่าไปเอาของอะไรจากมันนะ พวก
คลิปนี้ขอไปก่อนนะสวัสดีแก้ว